สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดีท็อกลำไส้นะคะ เป็นการทำครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ลองดูว่าการดีท็อกมันจะเป็นการล้างลำไส้อะค่ะ แล้วก็เป็นการล้างตับไปในตัว อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้นะคะ กระบอกใส่น้ำ ซึ่งก็จะมีปริมาณ พอเห็นไหม จะมีปริมาณบอกอยู่ ก็คือที่เขาบอกก็คือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม พอเห็นเนาะ ถ้าผู้หญิงก็คือจะอยู่ที่ปริมาณ 800 ถึง 1,200 ซีซี แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ได้ถึง 1,500 นะคะ แต่กระบอกตัวนี้มันได้ถึง 1,300 แล้วก็จะมีสายดีท็อก ก็คือเป็นสายยางอ่อนๆ นุ่มๆ นะคะ เพราะว่าเราเสียบเข้าไปในก้นเนี่ยมันจะได้ไม่เจ็บ ตรงปลายสายอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง พอเห็นไหมคะ ตรงปลายสายมันจะมน แล้วมันก็จะมีรูด้านข้าง แล้วก็ตรงปลายก็จะมีรูตัวนี้ที่น้ำออกมา เวลาใช้ก็คือว่าเราจะแขวนตัวกระบอกเนี่ยให้สูงไม่เกิน 1 เมตรนะ ก็คือโดยทั่วไปก็อยู่ที่ลูกบิดประตูห้องน้ำอะค่ะ แขวนที่ลูกบิดประตูห้องน้ำ แล้วเวลาใช้ก็คือจะต้องทาน้ำมันหรือวาสลีนนะคะที่ปลายหลอดก่อนเวลาเสียบเข้าไปมันจะได้ไม่ฝืดนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟ เราจะมาดีท็อกกาแฟนะคะ จะเป็นกาแฟ วิธี เดี๋ยวจะมาต้มน้ำกาแฟก่อน เดี๋ยวมาต้มน้ำกาแฟเตรียมน้ำก่อนนะคะ ก็คือเตรียมน้ำที่ 1,000 ตามข้อมูลที่ในถุงกาแฟเขาเขียนเอาไว้ก็คือใช้น้ำที่ 1,200 ซีซี ต้มให้เดือด 5 นาที แล้วก็หลังจากนั้นต้มต่ออีก 10 นาที เพื่อจะได้สารคาเฟอีนจะออกมาหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราต้ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้มยังไง อันนี้เราเติมน้ำที่ 1,200 ซีซีนะคะ ตวงจากตัวกระบอกนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำเข้าไปเลย แล้วก็ตั้งไฟรอน้ำเดือด รอน้ำเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ตัวกาแฟเข้าไป ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กาแฟเข้าไป ที่เขาเขียนไว้ก็คือใช้กาแฟอยู่ที่ 1-3 ช้อน แต่เนื่องจากว่าเราทำครั้งแรกอ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่ 1 ช้อนก่อน ก็จะเป็นที่ 1 ช้อนพูนนะคะ ใส่เลย คือที่ทดลองที่ 1 ช้อนก่อน เพราะบางทีบางคนแพ้กาแฟ ตั้งเวลา 5 นาที เราจะหรี่ไฟนะคะ ปล่อยเดือดพล่าน 5 นาที แล้วคราวนี้หรี่เป็นไฟอ่อนต้มต่ออีก 10 นาที แล้ว 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแยกกาก แต่ก่อนอื่นเราต้อง พักเอาไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาแยกน้ำแยกกากออกจากกันนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปเทใส่ตัว ขวด แล้วเดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะถ้าเกิดมันน้อยไปอ่ะก็คือผสมน้ำคือเราใส่น้ำไปที่ 1,200 ซีซีอ่ะเราเคี่ยวไปน้ำมันงวดอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนเราแยกกากเสร็จอ่ะก็ผสมน้ำให้มันเข้าให้มันได้ที่ 1,200 ซีซีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเจือจางนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องน้ำแล้ว อ๋อ นี่นะ อันนี้คือกาแฟที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็ตัว ขวดที่เราเตรียมเอาไว้ เช็คให้ดีนะคะ ปิดฝาให้แน่นนะ เดี๋ยวน้ำมันทะลักออกด้านข้าง ก็คือแขวนไว้ที่หน้าประตูห้องน้ำเลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีตัวล็อกสาย ก็คือเดี๋ยวเราล็อกก่อนไม่ให้น้ำมันไหลออกมา แล้วเดี๋ยวตอนที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดให้น้ำมันเข้าไปในร่างกาย อุณหภูมิไม่ควรเกินที่ 1,000 เอ้ย ไม่ควรเกินที่ 39 องศานะ เพราะถ้าเกิดร้อนไปอ่ะ มันจะสุก ความร้อนคือประมาณว่าเราจับแล้วมันไม่ร้อนอ่ะ มันไม่สะดุ้งอ่ะ อันนี้มันได้ 900 แต่เราจะเอา 1,200 ก็เติมน้ำไป คนให้เข้ากัน ตอนกรองนะคะ มันอาจจะมีกากนิดนึงเนาะ มีกากนิดนึงก็ไม่ต้องกังวลหรอก เพราะมันก็มีมาบ้างอยู่แล้วเนี่ย เห็นปะ มันจะมีกาก ติดมาบ้าง แต่ว่าที่เขาแนะนำคือให้ใช้ถุงกาแฟ แต่เราไม่มี เราก็เลยใช้เป็นตัว กรองทั่วไป เดี๋ยวรอให้มันเย็นนิดนึง ตอนนี้เราก็ รอที่จะปล่อยน้ำเข้าร่างกายนะคะ เดี๋ยวบอกวิธีนิดนึงว่า ถ้า กรณีเราเสียบสายเข้าไปจะต้องอยู่ที่ประมาณ 2-4 นิ้วไม่เกินจากนี้นะ เพราะว่ามันลึกไปก็ไม่ได้ลึกไปมันทำให้ปวดเร็ว แล้วก็จะต้องนอนตะแคงกว่า เราจะปล่อยน้ำแล้วนะ ค่อยๆปล่อยเนาะ ไม่รู้จะเป็นยังไง โอเค น้ำเข้าไปแล้ว คราวนี้เราจะทนให้ได้นานที่สุดที่ ตั้งเวลาไว้ที่ 12 นาทีนะคะ ไม่ควรเกิน 12 นาทีนะ เพราะว่าการทำงานของมันน่ะจะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวขอตั้งก่อน ทุกๆ3 นาทีอ่ะ ทุกๆ3 นาทีมันจะวนเข้าไปล้างตับ1รอบ นะคะ ดีที่สุดคือเขาบอกว่าไม่เกิน4รอบ ถ้าเกิดเกินจากนั้นน่ะมันจะทำให้ เลือดจางเป็นโลหิตจาง ก็คือไม่เกิน 12 นาที แล้วก็ คราวนี้ก็รอเวลาความรู้สึกตอนนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามันรู้สึกว่าอยากจะเข้าห้องน้ำแต่ว่ามันยังทนได้ไง มันคืออารมณ์ว่าอยากจะเข้าห้องน้ำแต่ว่าทนได้อยู่ แล้วความรู้สึกก็คือมันไหลเข้าไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวให้ดู น้ำก็เริ่มลดลง เอาช้าๆดีกว่านะช้าๆแต่ชัวร์เนาะ พอไม่รู้ว่าเปิดเร็วเข้าไปมันจะเป็นเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า คือเราจะต้องทนให้ได้นานถึง 12 นาที แต่บางคนถ้าเกิดทนไม่ได้นะ ที่เขาบอกมาก็คือว่าได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้น แต่ถ้าดีที่สุดคือสดทนให้ได้ 12 นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทนได้แค่ไหนเนาะ
ค่ะ เมื่อกี้ก็
ต่อเนื่องจากที่ทำดีท็อกเมื่อกี้เนาะก็ทนได้ประมาณ 10 นาทีไม่ถึง 12 ก็เริ่มรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูต่อว่า มันหมดแล้วมันต้องทำอะไรยังไงต่อก็เลยมาพูดต่อเนาะก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดหลังจากที่เรา น้ำหมดจากขวดแล้วอะค่ะเราสามารถนอนหงายได้ แต่ตอนที่เอาน้ำเข้ามาเนี่ยก็คือจะต้องนอนตะแคงขวา แล้วก็พอน้ำหมดเนี่ยเราก็นอนหงายแล้วก็เอามือนวดท้องทวนเข็มนาฬิกา เพื่อเป็นเหมือนให้มันไปคึงข้างในอะค่ะ แต่พอวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ปล่อยน้ำช้าไปเพราะน้ำไม่หมดจากขวดด้วยซ้ำน้ำไม่หมดจากขวดเหลือประมาณ น่าจะเข้าไปได้ประมาณสัก800ซีซีอะค่ะ เข้าไปได้800ซีซีแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วก็ต้องขับถ่าย แต่ขับถ่ายมาวันนี้คือมีแต่น้ำไม่มีกากออกมา แต่หลายที่ที่หาข้อมูลมาเขาก็บอกว่าการดีท็อกมันเป็นการฟอกเลือดเนาะแต่ถ้าเกิดเราสามารถขับถ่ายเอาอุจจาระออกมาได้ก็ถือว่าเป็นแจ็คพอตไปเป็นโชคดีไป ก็เดี๋ยวเราจะลองดูอีกที ในสัปดาห์หน้า คือการทำดีท็อกโดยการใช้กาแฟไม่สามารถทำได้ทุกวัน เพราะว่ามันจะทำให้โลหิตจาง เราก็เลยเลือกเป็นวิธีว่าอาทิตย์ละครั้ง แต่ถ้าเกิดดีท็อกโดยวิธีอื่นสมุนไพรอื่นก็สามารถทำได้ทุกวันนะคะ แต่ว่าปายังไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้าง ที่รู้มาก็อาจจะมีน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือปาใช้เป็นกาแฟก็เป็นอาทิตย์ละครั้งก่อน แล้วเดี๋ยว ครั้งที่สองจะถ่ายวิดีโอให้ดูใหม่ว่า ถ้าเกิดครั้งที่สองเนี่ยมันจะพอมีอุจจาระออกมาไหม แล้วก็ ความรู้สึกมันเป็นยังไง ถ้าเกิดเราปล่อยน้ำให้เร็วขึ้น สามารถทนได้ไหมเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันติดตามกันในวิดีโอที่2นะคะ